สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ของช่องพระเหรียญสายภูพานทุกท่านครับวันนี้ก็ นำพาทุกท่านนะครับมาชมเหรียญนะครับของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับวัดห้วยด้วนฐานทหาร หรือว่าพระราชมงคลวัชราจารย์นะครับพระที่มีชื่อเสียงที่สุดในเมืองไทยในเวลานี้นะครับณเวลานี้นะแต่ถ้าพระที่มีชื่อเสียงหรือมีมูลค่าของวัตถุมงคลต่างๆโอ้โหมีหลายเกจิเนาะแต่ว่าถ้าเป็นพระใหม่ทุกวันนี้ต้องยกให้หลวงพ่อพัฒน์นะครับวัดห้วยด้วนนะครับ อ่ะวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่ช่องของพระเหรียญสายภูพานจะได้นำพาพี่ๆทุกท่านนะครับมาชมเหรียญนะครับที่ถือว่าร้อนแรงนะครับน้องทำคลิปไปแล้วนะครับหนึ่งคลิปที่ผ่านมาก่อนคลิปก่อนหน้านี้เลยสิบเหตุผลที่ทำให้เสมาหนึ่งร้อยปี อ่าเป็นความนิยมนะครับมีความนิยมร้อนแรงนะครับก็ไปดูได้ว่ามีเหตุผลอะไรบ้างเป็นความเห็นส่วนตัวของน้องเองนะครับที่วิเคราะห์ออกมาแต่วันนี้นะครับเหรียญจริงมาถึงแล้วนะครับมาถึงแล้ววันนี้นะถ้าใครที่กดถูกใจช่องของน้องไว้จะเห็นน้องโพสต์ไปช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานะครับสิบลุ้นนะครับหมดแล้วนะครับ น้องก็แบ่งราคาแบ่งปันนะ ช่องของผมผมก็ไม่รู้ว่าช่องอื่นอาจจะถูกหรือแพงกว่าผมนะ แต่ว่าก็ก็ลองเทียบกันแต่ว่าตอนนี้สิบลุ้นที่เอามา หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ของช่องพระเหรียญสายภูพานทุกท่านนะครับที่ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับก็อย่างน้อยๆก็ไม่ใช่โจรนะ <laughs> ช่องของพระเหรียญสายภูพานอย่างน้อยๆก็ไม่ใช่โจรส่งจริงนะครับ พี่ๆที่เคยสั่งพี่ๆที่เคยเช่าหากันก็น่าจะรู้ใจกันอยู่แล้วบางคนเช่ากันมาเป็นปีแล้วก็มีนะครับก็เอาเท่าที่เราไหวนะ เอาเท่าที่เราไหวแต่รุ่นนี้แนะนำให้เก็บอีกหนึ่งรุ่นแต่ว่าใครจะได้เนื้อบนเนื้อล่างอะไรต่างๆก็ก็แล้วแต่เนาะอันนี้วันนี้นะครับพามาชมรุ่นนี้เลยนะครับเสมาหนึ่งร้อยปีนะครับวันนี้ได้มาสิบรุ่นแต่น่าจะได้เปิดแค่รุ่นเดียวนะเพราะว่า อ่า <laughs> ขอพี่ชายนะครับขอพี่ชายแล้วนะครับว่าอ่าเนื่องจากสิบลุ้นที่ได้มาเนี่ยนะครับสิบลุ้นที่ได้มาเนี่ยนะครับ ตอนนี้หมดแล้วนะครับก็คงต้องไปหามาใหม่นะเพราะสิบรุ่นนี้ได้มาก็ ก็แบ่งราคาแบ่งปันเลยนะพี่นะไม่ถึงพันนะ อ่ะก็หลักร้อยกว่าๆนะครับตามราคาตลาดนะถ้าใครรู้ไปดูไลฟ์สดคลิปอื่นหรือว่าช่องอื่นก็ก็น่าจะรู้ราคาแล้วแหละนะแต่น้องก็ราคาใกล้เคียงกับเขานั่นแหละนะครับแต่ก็ไม่รู้นะบางช่องอาจจะถูกบางช่องอาจจะแพงท่านก็อย่าไปวิพากษ์วิจารณ์นะเพราะว่าแต่ละคนพี่ได้มาไม่เท่ากันนะแต่ละคนก็ได้มาไม่เท่ากันก็คงได้กำไรกันไม่มากหรอกพี่นะก็ รวมค่าส่งค่าอะไรกันแล้วนะครับก็ถือว่าช่วยกันเผยแผ่บารมีของหลวงพ่อก็แล้วกันนะครับ อ่าเนาะเดี๋ยววันนี้นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นแบบลุ้นใช่ไหมครับแต่ว่าใบรายการเนี่ยใบรายการยังไม่ออกนะ นี่ใบรายการใบรายการตัวนี้เป็นใบแบบเป็นรายการแบบสั่งจองนะสั่งจองนี่วันนี้วันที่สิบหกนะที่น้องทำคลิปนี่เพิ่งเพิ่งออกมานะบางรายการนะอันนี้เป็นแบบจองนะพี่นะ แบบจองเสมาร้อยปีแบบจองแต่ผมไม่ได้จองนะผมบอกก่อนผมจองเฉพาะแบบรายการลุ้นนะครับ ผมจองเฉพาะแบบรายการลุ้นนะครับนี่ครับ เป็นน่าจะเป็นชุดข้างล่างหรือเปล่าครับนี่ครับแบบยกลังหนึ่งร้อยเหรียญแบบนี้นะครับ นะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้าลังตัวนี้นะครับ นะ น่าจะมีแค่แบบนี้นะครับผมผมได้มาแต่แบบลุ้นนะอันนี้ก็เป็นใบรายการที่เป็นรายการที่เขาจองกันมานะครับก็เดี๋ยวก็คงทยอยเอามานะ <laughs> น้องก็รอราคาให้ลงอีกนิดนึง <laughs> สู้ราคาไม่ไหวพี่นะรอราคาลงอีกนิดหรือว่าจะขึ้นอีกก็ไม่รู้นะไม่รู้จะเดาถูกหรือผิดนะรุ่นนี้แต่ว่าก็น่าราคาน่าจะไปนะเนื้อบนๆนี่ น่าจะ ขยับไปเรื่อยๆนะครับก็แล้วแต่ใครจะได้มาได้ถูกได้แพงเนาะเพราะช่วงนี้พระออกมาใหม่นี่ก็ ก็ยังคลุกกุ่นกันอยู่ <laughs> ไม่รู้ว่าใครได้มาเท่าไหร่บางคนได้มาถูกเขาก็แบ่งถูกพี่บางคนได้มาแพงเขาก็แบ่งแพงมันก็ตามตามเนื้อผ้าเราก็ชั่งใจหรือว่า ประมาณการดูนะครับถ้าเนื้อบนๆมันก็ถ้าสมเหตุสมผลสวยๆนะก็เก็บได้ก็เก็บนะครับมาวันนี้ <laughs> นะครับส่วนน้องในวันนี้ก็ พระรุ่นนี้นะเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่ามีกี่แบบตอนนี้ถ้าแบ่งแบบหลักๆนะถ้าแบ่งแบบหลักๆเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนก่อนที่จะแกะลุ้นสักเหรียญนะ ถ้าแบ่งแบบหลักๆนะด้านหน้านะก็จะมีอยู่สองแบบนะครับเขาเรียกว่าเป็นพระครู นี่ครับพระครูคำว่าพระครูนะ พระครูวินิตนะครับปุญญากรนะครับ พระครูวินิตนะครับนะ นะครับพระครูอีกแบบหนึ่งพระราชนะ เป็นแบบพระราชนะครับนี่พระราชมงคลวัชราจารย์ นะครับด้านหน้าจะมีอยู่สองแบบนะเขาเรียกนะ ตอนนี้นะครับแบ่งสอง สองแบบนะที่ที่สังเกตกันมีคำว่าพระครูกับพระราชนะครับ พระราชนะอันนี้พระครูกับพระราชนะครับอันนี้เป็นพระครูนะครับนี่จะมีสระอูข้างล่างใช่ไหมครับ เหรียญนี้ก็เป็นพระครูนี่นะครับพระครู อันนี้พระครูนะครับอันนี้เฉพาะด้านหน้าอันนี้พระราชแล้วนะ ด้านด้านล่างจะเป็นคำว่าพระราชมงคลวัชราจารย์นะครับ พระราชอันนี้ก็เป็นพระราชเห็นไหมครับนี่พระราชมงคลวัชราจารย์นะครับอันนี้คือ ดูวิธีการดูเดี๋ยวบางคนบอกของกี้ของเทียมนะครับอ่ะตอนนี้นี่ครับพระครูนี่ก็เป็นพระครูนะครับถ้าพระครูจะสระอูสังเกตนะครับอืมอ่ะด้านหลังทีนี้ด้านหลังก็จะมีอยู่สองแบบอีกนะครับด้านหลังเนี่ยก็จะมีอยู่แบบสองแบบแบบนี่ภาพของคนอื่นนะพี่นะอันนี้ไปยืมภาพเข้ามานะอันนี้เป็น หลังพัดนะครับเขาเรียกว่าหลังพัดนะพัดยศก็คือพัดยศที่เลื่อนสมณศักดิ์เนาะโอ้วันนี้น่าจะเป็นเนื้อบนๆเลยนะ สวยๆเลยนะลงยาสีนะครับอันนี้เป็นหลังพัดนะครับด้านหลังนะครับ แล้วก็จะมีหลังพัดอันนี้ก็หลังพัดนะครับนี่ครับหลังพัดเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีหลังยันนะครับเห็นไหมครับก็จะมีอยู่สองแบบนะมีพระครูนะครับกับพระราชด้านหน้าด้านหลังก็มีหลังพัดกับหลังยันสรุป บางเหรียญก็ ก็ได้สลับกันหมดนะไม่ได้ฟิกว่าถ้าเป็นพระครูแล้ว ด้านหลังต้องเป็น หลังพัดเท่านั้นนะครับด้านหน้าเป็นพระครูด้านหลังอาจจะเป็นหลังยันก็ได้ อ่านะครับ หรือว่าด้านหน้าเป็นพระราชนะเหรียญนี้พระราชเป็นหลังหลังพัดใช่ไหมครับอาจจะเป็นหลังยันก็ได้นะครับดังนั้นมันก็จะผสมผสานกันได้หลายแบบอันนี้พระราชใช่ไหมครับแต่เป็นหลังยันเห็นไหมครับอ่าตัวนี้เหรียญนี้พระราช แต่เป็นหลังพัดเห็นไหมครับหลังพัดยศนี่นะครับเป็นรูปพัดยศนะครับอันนี้พระราชแต่เป็นหลังยันเห็นไหมครับก็ก็มีโอกาสเป็นได้ทั้งสองแบบนะครับอ่ะน่าจะเป็นทั้งหมดสี่รูปแบบนะครับอ่ะมีสี่รูปแบบที่จะเกิดขึ้นได้ถ้าตามหลักของคณิตศาสตร์นะ อ่านี่ครับอันนี้พระครู นี่หลังยันนะครับหรือว่าพระครูอาจจะเป็นหลัง พัดก็ได้นะครับโอเคในเรื่องของการรูปแบบของเหรียญคร่าวๆนะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้แบ่งบล็อกทองคำบล็อกอะไรต่างๆนะครับก็มีแค่บล็อกพิมพ์ที่ไอ้ผู้สร้างแจ้งเรามานะครับอันนี้ก็วิธีการดูคร่าวๆเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยวันนี้ พอดีไปขออนุญาตที่จริงสิบลุ้นนี้ หมดไปเรียบร้อยแล้วนะพี่นะ น้องได้มาสิบลุ้นนี่นะครับน้องทำสติกเกอร์ไว้เฉยๆนะด้านหน้ามีเบอร์ศูนย์ด้วยนะน้องติดสติกเกอร์ด้านหน้าไว้นะครับแต่ว่าซีลนี่ยังไม่แกะนะ แต่น้องทำสติกเกอร์ไว้ให้เฉยๆนะนี่ดูได้เลยนี่ครับ PSGA สติกเกอร์ยังยังไม่แกะนะครับนี่ครับทุกหมายเลขทุกเบอร์นะครับ อ่าแต่ว่า น้องทำไว้ให้ลูกค้าเลือกเฉยๆบางคนชอบหมายเลขนั้นหมายเลขนี้นะครับก็เลยอ่าขออนุญาตนะครับพอดี หมดแล้วนะครับทั้งสิบรุ่นนี้นะครับก็เลยไปขออนุญาตพี่ชาย นะครับไปขออนุญาตพี่ชาย นะครับไปขออนุญาตพี่ชาย อ่าหนึ่งท่านเนาะที่แกเช่าไว้สามลุ้นนะก็เลยขอว่าโอ้ นี่นะครับจะให้ดูนะ นี่นี่นี่นะครับมาปิดชื่อแกก็แล้วนะครับ ปิดชื่อแกไว้นะครับพอดีลูกค้าเอาหมดไม่มีทำคลิปฮ่าฮ่าฮ่านะครับ อ่าผมขอแกะทำคลิปได้ไหมครับหนึ่งลุ้นนี่ครับอ่าพี่แกจองไว้หมายเลขสี่เลขห้าเลขหกนะครับผมขอเปิดเลขหกนะอันนี้ก็คือขอพี่ชายเขาเรียบร้อยนะครับอันนี้คือมันมีหก มันมีเอ่อสิบลุ้นแต่ว่าลูกค้าบางคนก็เอาหนึ่งลุ้นบางคนก็เอาสองลุ้นบางพี่คนนี้เอาสี่ลุ้นผมก็เลยเออเห็นเขาเอาหลายลุ้นดีก็เลย ขอพี่หน่อย น้องแกไม่ได้ทำคลิปนะก็เลยขอ ขอหมายเลขนึงนะครับพี่แกจองหมายเลขสี่ห้าหกก็เลยอ่ะโอเคนะน้องขอเปิดคลิปหนึ่งนะอ่ะทำคลิปก็คือหมายเลขหกเดี๋ยวมาลุ้นว่าของผมจะได้ด้านหน้าเป็นพระครูหรือพระราชด้านหลังจะเป็น หลังพัดหรือว่าหลังยันเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับวันนี้มาลุ้นเนื้อกันนะ มาลุ้นเนื้อกับช่องของพระเรนสายภูพานนะครับก็ท่านใดสนใจก็น่าจะเอามาอีกเรื่อยๆอยู่นะครับแต่ว่าชุดนี้สิบเหรียญนี้น่าจะจะส่งให้พวกนี้เลยนะครับนี่นะครับ สีเดิมๆนะขอให้พี่ชายนะครับพี่ชายที่จองไว้นะหมายเลขหกก็ขอให้ได้เนื้อดีๆเนาะ เปิดออกมานะพี่นะ นี่นะครับตัวกล่องนะ รับประกันแท้นะครับเหรียญเสมาหนึ่งร้อยปี นะครับ เดี๋ยวนะครับน้องขอ เปิดดูก่อนนะครับว่าเป็น โอ้เป็นเนื้ออะไรเนาะสตะหรือเปล่านะครับ นี่นะครับด้านหน้าจะเป็นพระครูนะ พระครูนะครับ พระครูนะครับพระครูนะก็เพิ่งแกะเหมือนกันนะเพิ่งได้มานะครับ โอ้โหดูความสวยนะครับจมูกนี่ไม่โดนนะโด่งๆเลยนะครับองค์นี้ นะ นี่นะครับจมูกไม่โดนนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นทองแดงหรือสัตตะนะครับตอนนี้ใบรายการของรายการลุ้นยังไม่ออกมานะถ้าออกมาเดี๋ยวผมจะรีบทำคลิปออกมาให้เลยนะครับดูลายกระหนกดูลายนี่สวยนะผมบอกอย่างที่ผมเคยทำคลิปว่าเหตุผลว่าทำไมรุ่นนี้ถึงแรงนะ รุ่นนี้คล้ายกับเสมาแปดรอบมากแล้วก็คล้ายหลวงเหรียญของหลวงปู่ทิมนะนั่นเองนะถ้าใครเคยเก็บสะสมเหรียญหลวงปู่ทิมมานะครับตามรอยเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะครับว่าจะเป็น หลังยันหรือว่าหลังพัดนะครับโอ้โหนะครับเป็นหลังพัดนะครับ นี่ครับหมายเลข หนึ่งสามสองโอ้โหถ้าหนึ่งสองสามนี่สวยเลยนะ หนึ่งสามสองนะครับ เกือบเรียงนะพี่นะเกือบได้เลขเรียงนะหนึ่งสามสองนะ โอ้น่าจะเป็นเหรียญทองแดงนะครับดอเด็กนะครับดอเด็กก็คือทองแดงก็มีการต่อโค้ด หนึ่งร้อยปีนะครับมีการต่อโค้ด น่าจะเป็นโค้ดวัดทานทหารนะครับนี่ครับตรงตรงดอกบัวแต่ว่าเหรียญแต่ละเหรียญก็จะ ตำแหน่งการต่อก็จะแตกต่างกันนะครับนี่คือหมายเลขหนึ่งสามสอง ถ้าหนึ่งสองสามนี่จะขอซื้อคืนเลยครับ <laughs> จะให้กำไรพี่เขาสักสองร้อยนะ <laughs> อันนี้ก็เซลล์พี่ชายนะครับก็เช่าหากันประจำนะอันนี้ก็เอามาเปิดให้ดูนะครับนี่เป็นทองแดงเลข หนึ่งสามสองนะครับหนึ่งสามสองนะครับ อ่าอันนี้เป็นหลังพัดนะครับอันนี้เป็นหลังพัดสำหรับกล่องหมายเลขหกครับวันนี้ก็เอามาฝาก เอฟ ซี ทุกท่านท่านใดสนใจเช่าหาบูชาก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับก็ก็จะพยายามหามาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าต่อไปก็คงเป็นเนื้อบนๆจะพยายามหาเนื้อบนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อเงินเนื้อนวะนะ ส่วนตัวนี้จะชอบเนื้อนวะมากกว่านะครับก็จะพยายามหาเหรียญสวยๆของเนื้อนวะเนื้อเงินต่างๆนะครับก็ สนใจเช่าหาบูชาก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับแอดไลน์หรือว่าโทรมาก็ได้นะครับมีบริการทั้งเก็บปลายทางและก็โอนนะถ้าใครสนใจเช่าหาบูชาก็ติดต่อสอบถามก็มาได้นะครับก็อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพระเหรียญสายภูพานนะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้ขอให้พี่ๆทุกคนร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆรวยๆขอบคุณมากครับสวัสดีครับ